My piece of death. Don't let go, 'cause I don't wanna be there. I don't wanna be there. Death is right, I know. Don't let go.
เอาละครับ ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะฮะ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมรายการ Dead Heart Channel นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Outlast กันอีกแล้วนะ จังหลัก เอ้ย หลังจาก part ที่แล้วแม่ง bug ฮะ คิดแม่งยืนอยู่เฮ้ย เสียงอะไรวะ นะฮะ หลังจากที่คิดแม่งยืนอยู่เงี้ย แล้วแม่งเปิดประตูใช่ไหม ปกติมันต้องเดินเข้ามาใช่ไหมฮะ แต่ว่าแม่งไม่เดินอะ <laughs> แม่งค้างอยู่งั้นอะเออ ตรงนี้ก็ผมได้ตัดฉากตรงนั้นไปแล้วนะฮะ อ่า ก็ในคลิปไม่ได้ตัดหรอก แต่ว่าตรงนี้คือมาอัดหลังจากที่คลิปมันมาเปิดประตูตรงนี้ไปแล้วนะฮะ อ่า แล้วก็ เฮ้ย อะไรวะ โอเค <laughs> อ่า แล้วก็มาต่อเรื่องคือ หลังจากที่เราเปิดประตูนี้ไปแล้วมันมีใครไม่รู้มาปิดตรงเนี้ย ปิดไฟ เออ แล้วเราต้องไปเปิด คัดไฟ เอ้ย ไปเปิดหาสักอย่างเนี่ยฮะ เออ ซึ่งว่าผมดูคนอื่นเล่นมาแบบนะอ่า หลังที่เราเห็นดูคนอื่นเขาเล่นไปแบบ อื้อหือ โคตรน่ากลัวเลยแบบ แม่งต้องเข้าไปในห้องสามห้องใช่ไหม แล้วก็เปิดหาสักอย่างเนี่ย อ่า แม่งมีตัวเหี้ยไม่รู้ <laughs> นะ แล้วก็มีเพื่อนผมคนหนึ่งสมีคนนั้นที่แม่งเล่นไปแล้ว แม่งบอกว่าให้วิ่งไปเปิดห้องนึงก่อน แล้ววิ่งไปเปิดอีกห้องแล้วค่อยแอบ <laughs> ฮะ เออ เอากล้องขึ้น เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ดูนี่ ดูที่เงาผมนะ เหมือนมันทำอะไรสักอย่าง อ่า อ่า แล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จเนี่ย นะฮะ แล้วก็ไปที่ห้องนั้นกันเลยดีกว่า มันอยู่ไหนวะ ที่นี่มันคืออะไร ที่นี่มันคืออะไร มีอะไรไหม เฮ้ย นี่มัน แฟ้ม เก็บมาทำไมก็ไม่รู้ เก็บมาก็ไม่อ่าน บลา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  เออ เอ้ย โอ้โห ใครวะเนี่ย โอ้โห เอาออกไม่ได้แล้วแม่งมืดสัตว์ นะฮะ อืม ทำไมตัวเขาเป็นอย่างงี้ สีดำๆ นะฮะ เกมทำไมกันอย่างงี้ ดู เนี่ย เอ่อ ไม่ได้ เอ้ย เออ ทางไหนวะ เฮ้ย เร็ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เข้าได้ไหมอ๋อ เข้าไปแล้ว โอเค ใครไม่มาดับไฟกูวะ นี่ นี่ ทางนี้ โอ้โห เสียง โอ้โห รถ เอ้า ทำไมทางมันไม่ได้ปิดอ่ะ ปกติทางมันปิดไม่ใช่หรือ ฮะ มีใครไหมเอ่ย เอากล้องออกดีกว่า โอ้มืดมืดแสบ เออข้ามไป เฮ้ย เสียงใครวะ ฮะ เสียงใครวะ อย่ามีอะไรนะเว้ย มีกูร้องเลยมีกูร้องเลยนะเว้ย เปิดประตู อืม อ่า อืม อ่ะ นี่ไงเปิดเปิดแล้ววิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งเปิดประตูนี้ วิ่ง วิ่งเปิด วิ่งแอบตู้แอบตู้สิคะเออแอบอ่ะ เติมแม็กก่อนยัดไป เออมันมาป่าวะ โอ้โหแม่งโคตรลุ้นแบบ ใจเต้นตึกตึก เนี่ย โอ้โหเสียงตีนใครวะ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ โอเค ผมไล่เปิดตู้เซฟ โอ้โหเปิดด้านข้างเลยค่ะ มันเปิดด้านนี้ป่ะวะ ไม่มีหรอก ไปได้เร็ว ไปนะเว้ย เชื่อ ไปยังวะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ อยู่ไหนวะ โอ้นั่นไงนี่ไงก็ อุ้ยอุ้ยเอาเสียงตีนใครอ๋อ ไปนู่นแล้ว อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม เห็นมั้ยวะ เดินไปไหน เดินไปไหนเอ่ย อุ้ยมันเดินมาว่ะมันเดินมาปิดดีคะรอป้อมตัดริบบิ้นไงเปิดประตูอืมมันเข้ามาห้องเดิมป่าวะ เฮ้ย มันเข้ามาเปล่าวะ หรือมันเดินไป เอ่อ โอเคสงสัยมันไม่เข้า เปิดประตู โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นเปิดประตูเปิดประตูโอ้โหปิดประตูปิดประตูปิดประตูไม่ไม่วิ่งสิคะ ตอนนี้ปินวิ่งวิ่งอยู่ไหนวะ โอ้โหโอ้โหวิ่งกล้องกล้องกล้องกูอ๋อ มือเปิด ไอ้เซ่ โอ้โห เล่นอย่างนี้เลย อืมแล้วแม่งเปิดประตูปุ๊บแม่งมาดักหน้าประตูอะอะไรวะขี้โกงอะ โอ้ แม่งเล่นอย่างนี้ โอ้โหแม่งโคตรลุ้นอะ เหี้ย ทำให้ใครเล่นวะเกมเนี้ยฮะเฮ้ยอะไรวะ อุ้ยนึกว่าตัวอะไร เร็ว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  เปิดประตูเร็วเร็ววิ่ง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  เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูเร็วเร็วเปิดประตูดิเออ เออเร็วเร็วหาที่หลบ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  เฮ้ย มาไม่เลยแดกหรอกฮะจังหวะนี้ เฮ้ย ฮะ มันเดินมาละ สวัสดีครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่งเดินมาแม่ น่าจะเปิดตัวนี้เว้ย เฮ้ย อย่ากูต่อยได้นะ วิ่งไปต่อยเนี่ยหักเลยปุ๊บอื้อ แย่งไม้เป็นบอลมากระทบไข่แม่งเลย ไข่แตก <laughs> เนี่ย ไปยังวะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปยังวะ นั่นไงนั่นไง เอากล้องขึ้นดิ อู้แม่งมา เอากล้องเปิดดูนะ อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ ย่องก่อนเลย อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยเสียงมันอยู่โอ้โห มันอยู่งี้เห็นปะวะเห็นอย่าเห็นอย่าเห็นนะอย่าเห็นนะ อย่าเห็นนะอย่าเห็นนะ อย่าเห็นนะอย่าเห็นนะ โอ้โหมันเห็นโอ้โหมันเห็นโอ้โหมันเห็นเอากล้องขึ้นเอากล้องขึ้นเอากล้องขึ้นเอากล้องเอากล้องลงหาพี่มาไปดิโอ้โหมันโดนตีมันตีแล้วค่ะมันตีแล้วไป ไปดิฮะ ไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็ววิ่ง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  เปิดประตู หาที่แอบ มีไหมของตู้แอบเปิดประตูแอบเออ เออ โอ้ เฮ้ย มาวะโอ้โหแม่งมา เห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นไม่เห็นนะ มันไม่เห็นนะ เดี๋ยวกูจะพูดไป เร็วๆ เติมแม็กก่อน แฟะ ไปยัง โอ้โห แม่งเห็นหนูอ่ะอุตส่าห์แอบแบบโอ้แม่งเห็นนี่ไงวะขาสั่นเลยเนี่ย กูขาสั่นเลยเนี่ย ไปยังวะ เอาให้ชัวร์ๆนะไปนะ เอาให้ชัวร์ๆนะว่าไปแล้วไปแล้วนะ ไปยัง ไหนวะ เอาแม่งหายไปไหนวะ อุ้ยอะไรอุ้ยถ่านไฟฉายเก็บ โอ้ปิดไม่ได้เลยเออ เออปิดไม่ได้เลย แม่งมืดแสบ นี่ห้องอะไร ปิดประตู ถ่านไฟฉาย ปิดประตู แค่นี้ก็ไม่ได้แดกหนูหรอก เอ้าแล้วไหนที่เปิดอะ หรือว่าเปิดแค่สองอัน ให้เปิดแค่สองอันเหรอ ขอดูก่อนอุ้ยอยู่นั่น นู่นไงครับคุณผู้ชมขา มันเห็นปะวะ มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว เดินไปไหนวะ โอ้โห อาการผมนี่ไม่ได้ต่างอะไรจากไม้เลย ไอ้เหี้ยแม่งคนอือหือมันอยู่ไหนวะ โอ้โห โอ้ย อยู่ไหนวะ มึงอย่านะเว้ย ออกซูมกล้องออก อยู่ไหน ไปแล้วนะอู้มันเดินมันเดิน เดี๋ยวเพิ่งหันมานะ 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 อย่าเพิ่งหันมานะอย่าเพิ่งหันมาอย่าเพิ่งหันมา เปิดแฟลช อย่าเพิ่งมานะ อู้อย่าเพิ่งมาเปิดเปิดโอ้เปิดไม่ได้ มันขาดอะไรอีกวะ อู้ยมันเดินมาทางนี้ มันเดินมาทางนี้ มันเดินมาทางนี้ขึ้นข้างบนอีกแล้ว มันเห็นแล้วค่ะมันเห็นแล้วค่ะมันเห็นแล้ว วิ่งค่ะ โอ้มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นเร็วเออเข้าประตูเข้าประตูเออ เออไม่ได้แดกกูหรอก เอ้าแล้วที่เปิดมันอยู่ตรงไหนวะ นะฮะ นี่มันมายังวะ อย่ามานะเว้ย มากูร้องจากเลย มาปะวะ ฟังเสียงอันนี้ มาปะวะ ไปยัง ไปยังไปยัง แล้วที่เปิดวาล์วมันอยู่ไงวะอ๋อนี่เหรอ เปิด เปิดแล้วแอบก่อนเดี๋ยวแม่งมาเปิดแล้วแอบก่อนเดี๋ยวแม่งมาเดี๋ยวแม่งมา มาปะวะ มาเปล่ามาเปล่า ฮะ มีเสียงคนเดินไหม ฟังดิฟังดิ มีปะวะ โอเครู้สึกว่ามันจะไม่มา ไม่มาอุ้ยมันมา มันมามันมามันมาเข้าล็อกเกอร์สิคะ เข้าล็อกเกอร์ค่ะ โอ้โหแม่งอยู่หน้ากล้องเลยอ่ะ โอ้ โหใจแม่งเต้นโคตรแรงเลยฮะของผมเนี่ยไม่ใช่ของผมเลยมา โอ้ อืม รับไม่ได้ฮะ ไปยังฮะ ไปยัง เฮ้ย ไปยัง เปิดประตูแง้มๆออกไปดูหน่อยได้ไหม โอเคไปเลี้ยว ไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยว เปลี่ยนวะ โอเค ยังเลย อุ้ยมันยังไม่มาอุ้ยมันยังไม่ไป เดินกลับมาเปล่า อย่าเดินกลับมานะเว้ย อย่าเดินกลับมานะเว้ย ไปยังไปยัง อยู่ไหนวะ เติมแบตก่อน ดู ดูหัน นู่นไงนู่นไง อุ้ยแม่งมาว่ะ แม่งมาไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวมันมาเปล่าวะ มาวะ มาวะ โอ้มันไม่มา มันไม่มา โอ้ยไม้มึงอย่าหายใจแรงที่แม่งได้ยินเปล่า ได้ยินอยู่ไหนวะ มันเดินออกห้องนู้นแน่ อยู่ไหนวะ เดินเร็วจังวะอู้อู้อู้ มันมาวะมันมาแอบแอบอืม อืม เรื่องนี้โจ๊ะโจ๊ะขอบอก <laughs> โอ้ อะไรวะ แม่ โอ้ปิดนี่โคตรมืดเฮ้ย โอ้แม่งอยู่ไหมเนี่ย เล่นอย่างนี้เหรอ ปิดไฟเหมือนแม่ง แบบมืด อยู่ไหนอะไปเร็วไปเลยยัง ไปดิเร็ว ไม่ไปกูไปแล้วนะ นี่ไงนี่ไง อู้มันไม่เข้าห้องมันออกไงวะเนี่ย โอเค อ่าเฮ้ยอะไร อู้มันมาเลยเร็วเลยนะ มาเร็วเข้มเร็วเหรอวะ ซ่อนดิ เฮ้ย มันเห็นมันเห็น มันเห็น โอ้ no ไปหนีหนีสิคะรอพ่อองค์ตาดิบินเหรอคะ หนีหนีเปิด เปิดเปิดแล้ววิ่งเปิดแล้ววิ่งทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหนขึ้นขึ้นดิไปดิ ขึ้นขึ้นหนีไปดิวิ่ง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 เข้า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 ทางเข้าอยู่ไหน โอ้ ไอ้เหี้ย แม่งเสียวอ่ะ โอ๊ย ไป นะฮะแล้วก็ ไป เฮ้ย แล้ว ไฟกลับมาสว่าง เหี้ยแบบเกือบหัวใจวาย แม่งแบบ ขอพักกัน ขอพักหายใจกัน ขาสั่นเลยเนี่ย แม่งโผล่มาไอ้ห่าเอ้ย แบบอืมแบบใครอยู่งั้นวะนะ อ้าว ทำไมไปยืนกันแขนกันขา อย่างนั้นล่ะคะ นะแบบ ไม่รู้จะบรรยายยังไงฮะต้องสัมผัส ดูเองเนี่ยมันไม่มันหรอกก็ต้องสัมผัสเอง ดูผมผมก็เป็นเหมือนกันแหละดูคนอื่นแม่งมันเล่นเองแบบ แม่งน่ากลัวสัตว์นะ <laughs> แบบ อือหือ กูจะเจอเหี้ยอะไรอีกปะเนี่ย จำไม่ได้แล้วเอ้ยเอ้ยอะไรวะ กูอะไรวะ โอ้โอ้โหมาเป็นแท่ง อ๋อ
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you.
พ่อขอโทษ อะไรวะ
But you can't leave.
ช่างแม่ง อะไม่แปลแปล
Not yet.
หลวงพ่อทำไมมัน
There is so much yet for you to witness.
หน้างั้น เออหลวงพ่อปวดขี้
Will you see it? Can you?
อะไร
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
วอลเล เดอร์
The only way out of this place is the truth.
อะไรครับ
Accept the gospel,
อะไร
and all doors will open before you.
ยังไม่เห็นอะไรเลยแม่งเดินมาก็โอ้เอา แน่ อ่า ก็ มันให้ดูอะไรของแม่งก็ไม่รู้ไง จริงๆแม่งต้องมี Void Leader ฆ่าคนใช่ไหมแต่แม่งเสือกไม่มี ปวดหัวเลยนะฮะ อืม อะไรนี่ กูตื่นมาที่ไหนเนี่ย เออ อ่าตื่นมาตาก็เบลอ บอกแล้วเมื่อคืนอย่าเยอะอย่าเยอะเดี๋ยวตื่นมาเบลอเลย คนละเรื่องเลย นะ คันจมูกเลย นะ กล้องโอเคกล้องยังอยู่ โอเคเอา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะไม่ไหวแล้วแบบไม่ แบบแค่หัวใจวาย <laughs> นะเออก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะสำหรับใคร เออกูจะพูดซ้ำทำไมเนี่ยฮะ <laughs> เอาก็ กดติดตามด้วยนะเพื่อดูคลิปใหม่ๆนะฮะเอา เอา นะฮะ ก็เมื่อไปเพียงเท่านี้ ก็ ไปแล้วฮะ บ๊ายบายบ๊ายบาย จุ๊บ ลิ้นพันหมดแล้ว <laughs> บ๊ายบาย